นี่บันทึกใหม่นะครับนี่น้ำ น้ำขึ้นหัวเขา มีหมามาด้วยนะครับ มีหมาสามตัวแดงสองดำหนึ่ง เป็นน้ำ กลางป่ากลางเขานะครับผมไม่รู้เลยผมอยู่ตรงไหน รอทิศทางละ มีแต่หมานำทางครับหมาสามตัวเนี่ย เร็ว ไม่รู้มันจะพาผมไปไหนครับหมาสามตัวเนี่ย ไม่ใช่หมาผมด้วย ผมเดินผ่านกระท่อม กระท่อมน้อยๆท่อมหนึ่งครับมีคนอยู่ แล้วหมาสามตัวนี้ภาษานำทางมาเลย โดยที่ไม่ไม่ได้บอกกล่าวเลยครับ ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน มีแต่ป่าไร่ข้าวโพดข้าวอะไร เต็มไปหมดนะครับ คน พื้นที่เขาอยู่กันนะครับ ผมไม่ใช่คนพื้นที่ กับน้ำ สวยงามมากครับ ทำเลเล่นน้ำตกก็ได้ เดินเลาะชมวิวก็ได้นะครับ มีปลาเล็กๆวิ่งเต็มเลย น้ำเยอะมากครับ ไม่รู้น้ำมาจากไหนเลย ตอนนี้ผมก็อยู่บนเขานะครับ มีน้ำมีกอไผ่กอหญ้าเต็มเลย แต่กูไม่รู้กูอยู่ไหน ไม่รู้ช่วยบอกกูที เช็คอินบ่ได้ หมามันก็แสนดีจังเลย มาเป็นเพื่อน อาสามาเป็นเพื่อนด้วยหมา ตอนนี้มันกี่โมงวะ เดินมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว แล้วต้องเดินขึ้นไปคืนนะเนี่ยตั้งไกลนะเนี่ย มาเป็นโลนะเนี่ย ปลาครับปลา ปลาเห่อะไรก็ไม่รู้ แถวนี้กันนะเขา จะมาหาปลากันเขามาน็อกเอานะครับเขาไม่ใช่ หา ทอดแห หรือหาตะข่ายอะไรมาจับกันครับ คนละแวกแถวนี้เขา น็อกอย่างเดียวนะครับ โหแล้วหมาสามตัว มันเล่นไม่คอยกูเลยนะครับ มึงไปอย่างซาตานเลยกูเดินลุยน้ำเลย เก็บบอลนะเก็บเผือกนะบอล ไม่รู้ว่ากูเห็นอะไรข้างหน้ากูเอาหมด ผมไม่รู้ว่าผมเดินมาทำไมเนี่ย ว่าจะเดินมาหาพี่น้องเมีย ที่ชื่อเดี่ยวนะครับแต่ตอนนี้ผมเดินมาเดี่ยวคนเดียวเลย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้อง ป่าเขานะครับ ครับลำน้ำป่าเขา เมื่อปี เท่าไหร่ ปีสี่สาม สี่ห้าหรือห้า หรือ ห้าสามนี่แหละครับจำไม่ได้นะ ที่ว่าอุตรดิตถ์ครับ น้ำป่าไหลหลากดินเขาถล่มนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เรามา ผมก็รู้สึกว่ามัน ไกลเหลือเกิน หมาพากูมาเนี่ย มึงพากูมาทำไม เออ หมาพามานะครับ กูไม่รู้หรอกว่ากูจะไปไหน รู้ว่าหมาพากูมาซื้อ แล้ว ดำไปไหนลูก ไปไหนดีละดำเรา ฮะ ดำไปใช้ มองดูเนี่ยน้ำ นึกว่า ตื้นๆนะครับลึกนะครับ กูมาเขาละ มาลูกมา <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้วมา ตรงนี้เป็นน้ำ ค่อนข้างลึกนะครับ ดูหมา มันไม่กล้าข้ามมันหาที่ตื้นๆข้าม <laughs> นี่มาลูกมา นี่เรา มานี่ มานี่มา ดำ ลอยมาลูกลอยมาลอยแล้ว ลอยมาเร็วลอยเอา ไม่ลึก ลอยเอาอย่าไปโน่นมันลึก ลอยมานี่ ดูนะครับน้ำโอ้โห น้ำสวยงามมากนะครับ กูไม่รู้เลยกูเดินอ้อมเขาอยู่เนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอุ้มหมาข้ามฟากก่อน